นี่นะครับทุกคนต่อจากเมื่อกี้นี้นะ เสร็จแล้วก็ต้องมาล้าง ล้างวันนี้ ล้างเสร็จมาใส่ถัง ใส่ถังน็อกน้ำแข็งไว้ นี่นะครับ เพื่อรอการคัดอีก นี่ครับ เขาใส่ถังน็อกน้ำแข็งไว้ เมื่อเสร็จแล้วเขาก็จะมาคัด อันนี้ต้องล้างก่อนนะครับ ล้างเอาขี้เลนเอาขี้ดินออกให้เรียบให้สะอาด ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ก็คือล้างวิธีการล้างกุ้งนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับประมาณนี้ กุ้งที่เราจับได้ก็จะอยู่แบบ เอาใส่ตะกร้าขึ้นมา ใส่ตะกร้ามาล้างขี้เลน ลักษณะนี้ เสร็จปุ๊บก็จะมาใส่ถังนี้ นี่เพื่อนอกน้ำแข็ง นี่ครับ ล้างเพื่อให้ขี้โคลนมันออก เพราะว่าเวลาตักขึ้นมามันมีขี้โคลน เสร็จปุ๊บก็ต้องมาล้างก่อน ล้างเอาขี้โคลนออกแล้วไปใส่ถังนี้ น็อกน้ำแข็งไว้แล้วเพื่อรอ ทำการเวลาคัดไซส์ เพราะว่ากุ้งแต่ละตัวมันขนาดไม่เท่ากันมันต้องมาคัดอีก นี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นอยู่ในลักษณะนี้ นี่ครับเอาขึ้นมาจากตรงนี้ นี่ครับขึ้นมาจากตรงนี้ นี่ขึ้นมา ปุ๊บแล้วก็เอาไปตรงนู้น เยอะนะครับกุ้งเยอะ ต้องรีบทำแข่งกับเวลาด้วยไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งจะตายก่อน ครับก็ยังเก็บอยู่ครับยังไม่หมดนะครับกุ้ง ยังมีอีกเยอะ ไม่ยังหมดนี่ หลายเข่งหลายตะกร้าหลายเที่ยว อีกเยอะครับอีกเยอะ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ยังไงประสิทธิ์เมื่อยไหม <laughs> ยังไม่หมดนะครับทุกคนอีกเยอะ นี่ก็ล้างเข้าไปล้างก็ใส่โน่นนะครับล้าง กรรมวิธีหลายขั้นตอนนะ ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ <laughs> นี่เจ้าของยังลงทำเองเลย เจ้าของบ่อยังลงมือเองเลยใช่ไหม นี่นะครับพอได้กุ้งแล้วใส่อย่างนี้ มาใส่น็อกไว้อย่างนี้ ทุกคน ต้องเปิดออกซิเจนให้ด้วยนะครับเอาน้ำใส่เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็เปิดออกซิเจน แล้วก็ล้างกุ้งแล้วก็ใส่นี้ไว้ เพื่อต้องการน็อกกุ้งไว้เพื่อรอการคัดแยก
บอกแล้ว
นี่ครับต้องเติมน้ำอย่างนี้ครับเติมน้ำไว้ เป็นไง รู้สึกดีไหม ไหนลองบอกที่เขาให้น็อกน้ำไว้เพื่ออะไร
นะ
น็อกน้ำไว้เพื่ออะไรให้กุ้งน็อกน้ำเพื่ออะไร
ให้กุ้งเป็นครับ
ไม่ให้กุ้งเป็น
ให้กุ้งเป็น
ไม่ให้กุ้งเป็นไม่ให้กุ้งตายใช่ไหม
ใช่ใช่
เสร็จปุ๊บเดี๋ยวรอคัดแยกอีก นู่นที่แยกอยู่นู่น แยกไซส์อีก ใช่ไหม แยกไซส์อีก มีกุ้งตัวเมียตัวผู้กุ้งไข่กุ้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลาง นี่นะครับทุกคน ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่เขาเรียกว่าตาคนแบกกุ้งของแท้ ปั๊บดูเจ้าของยังทำเองเลย โอ้โห นี่คือวิธีของ คนทำนากุ้งนะครับทำเลี้ยงบ่อกุ้งในลักษณะนี้
ใส่ครับไม่ใส่
นี่ครับไปแล้วไปแล้วเตรียมลงถัง ปั๊บมาให้ปั๊บมาให้เทลงไป นี่แหละครับ ตอนนี้ก็ไล่เก็บก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ ตอนนี้เครื่องสูบน้ำก็ เบาเครื่องลงแล้ว ตอนนี้ก็เหลือไล่เก็บกุ้ง ต่อไปตอนนี้ก็หมดแล้ว ต่อไปก็เหลือการไล่เก็บ เดินเก็บ เก็บจนกว่าจะหมดนะครับ ไม่ใช่ว่า เอาเฉพาะที่อยู่ในอวนนะครับ เก็บจนกว่าจะหมด เมื่อเสร็จแล้วก็ดึงหลักเก็บอวน แล้วก็เดินไล่เก็บกุ้งต่อ จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเราไว้ดูตอน เขาแยกกุ้งกันคัดเรียกว่าคัดกุ้ง เดี๋ยวเราไปดูตอนเขารอดูตอนเขาคัดกุ้งกันดีกว่านะครับ ทุกคนดูนี่ โอ้โห ทุกคนดูนี่ ทุกคนดู อีกเยอะยังไม่หมดครับอีกเยอะ ตอนนี้คุณน้าเขากำลังไล่จับอยู่ครับตอนนี้ครับไล่เก็บทีละทีละทีละทีนั่นที อย่างเยอะครับตอนนี้ครับอย่างเยอะมาก โอ้โหนี่ครับ โอ้โหกุ้งฝอย คุณน้านี่แล้วกุ้งฝอยใช่ไหมครับวันนี้ เอาละครับเก็บเก็บเก็บ เยอะมาก โอ้โหกวาดเอาเลยครับตรงนี้กวาดเอาเลย กุ้งฝอยเยอะมากครับทุกคน เพียบ เยอะจัดครับ โอ้โห นี่ก็ ยัง แขกที่มาจับกุ้งเขาก็ยังเดินไล่จับกุ้งกันอยู่นะครับ ยังไม่หมดกุ้งยังไม่หมดบ่อ ยังเหลืออีกเยอะ ตอนนี้เขากำลัง เดินไล่เก็บกัน ไปแล้วแบกอีกแล้ว ดูครับ กุ้งที่เก็บได้มาก็เป็นลักษณะนี้ ซึ่งมันจะมีขี้โคลน เราต้องมาล้างขี้โคลนออก นี่ครับเป็นลักษณะนี้ ซึ่งขี้โคลนเยอะมากเพราะกุ้งก้นบ่อจะเป็นลักษณะนี้
แรงว่ะ
อันนี้คือกุ้งที่เดินไล่เก็บนะครับ กุ้งก้นบ่อ เมื่อเก็บเสร็จแล้วมันเป็นขี้โคลนเยอะต้องมาล้าง
อยู่ไหนวะ หาไม่เจอว่ะ
กุ้งอันนี้เยอะมากเลย กุ้งฝอยอะปู นี่ครับ ตรงนั้นนะแข็งแรงมากนะ ดูนกกุ้ง
มีพุงทุกคนคนดำน้ำ
โอ้สุดยอด นี่สุดยอดเลยแข็งแรงมาก เสร็จแล้วปุ๊บก็ไปแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ ลงถังสิรออะไรปุ๊บ นี่นะครับทุกคนรถที่รับซื้อกุ้งก็มารอแล้ว อันนี้คือเป็น
สวัสดีวิถียูทูบเบอร์ นี่คือรถรับซื้อกุ้งของ
เขินกล้องงี้เขินกล้องงี้ ยังเก็บอยู่ยังไม่หมดยังเก็บอยู่ มาสองคันเหรอ ไปครับ ไปดูเขาเดินไล่เก็บกุ้งกันต่อ ไฟที่ทุกคนเห็นนั้นไม่ใช่ไฟอะไรนะครับไฟเขา เก็บกุ้งนะครับเขาเดินเก็บกุ้ง ยังไม่หมดหมดยากนะหมดยากจริง เพราะเป็นบ่อใหญ่ด้วยเขาเก็บ บรรยากาศก็จะคึกครื้นหน่อย นี่ครับ
โอ้ยให้บุญไง
ถ้าเป็นสมัยเป็นนมๆเรียบร้อยแล้ว
หมดยังครับวันนี้หมดยัง
หมดแล้วค่ะ
นี่ครับสุดท้ายแล้วท้ายสุด ไฟที่วางคือ เดินกลับแล้ว เดินกลับ ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนเขาคัดกันดีกว่า เมื่อเสร็จแล้วก็เอาอวนขึ้นมาล้าง น้ำเก็บ แล้วก็เตรียมเดี๋ยวคัด เตรียมคัดต่อ เกิดอาการเมื่อยครับเมื่อย
ไปขึ้นไปไว้ ไปลอยลำได้
นี่คือเริ่มคัดแล้วครับเริ่มคัดแล้ว
เดินจ้าใหญ่ลองจ้ะ
มันไม่ตายนะทุกคนกุ้งเอาไปน็อกไว้เฉยน็อกไว้ให้มันตาย
ธรรมดา
<laughs>
ไหล
กุ้งฝอย ไม่ได้โหดนะทุกคน ขอบมันบินขอบมันบิน เลยต้องทุบ นี่ก็คือการคัดอีกรอบหนึ่ง คัดไซส์เล็กกลางใหญ่ กุ้งนิ่ม กุ้งตัวผู้ตัวเมีย ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ เพื่อที่จะทำการลำเลียงขึ้นรถ ส่งแพกุ้งต่อไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ปิดคลิปแล้วกัน ฝากไว้แค่นี้นะครับ กดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจให้ด้วยนะ กดไลค์ กดไลค์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ตะกร้านั้นว่างค่ะ ไอ้บูรอ